ผมชื่อคิว เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในกรุงเทพ เรียนอยู่ปีสุดท้าย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 15 ปีก่อน ช่วงนั้นกำลังเตรียมสอบปลายภาคหนักมากๆ ผมต้องหาเวลาอ่านหนังสืออย่างจริงจัง แต่ก็โชคดีครับที่ได้ห้องพักใจกลางเมืองพอดี ห้องของผมคือห้องหมายเลข 704 ซึ่งอยู่บนชั้น 7 ของอาคารสูง 8 ชั้น อยู่แถวๆลาดพร้าวครับ ที่ผมเลือกชั้นนี้เพราะไม่อยากอยู่ข้างล่าง มันวุ่นวาย เสียงรถเสียงอะไรรบกวนก็เยอะ อ่านหนังสือไม่มีสมาธิ ตอนแรกทุกอย่างก็ปกติดี แต่มีบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่คืนแรกที่เข้าห้อง ก็คือด้านบนห้องของผมครับ มันคือห้อง 804 ซึ่งเคยมีข่าวสะเทือนใจว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ผูกคอปิดชีวิตตัวเองในห้องนั้น และหลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งชั้น 8 ก็ถูกปิดตายไว้หมด ไม่มีใครเข้าหรือพักอาศัยมานานแรมปี และแล้วพอเข้าห้องใหม่คืนแรกครับ ผมก็นอนหลับปกติดี แต่กลางดึกผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆบนเพดานห้อง เสียงเหมือนเก้าอี้ลากมากลางห้อง ตามด้วยเสียงร้องไห้เบาๆ แต่ชัดเจนมากๆ และแล้วไม่นานเก้าอี้ตัวนั้นที่ผมได้ยินลากมา มันก็ล้มลงดังตึ้ง ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเสียงลมหรือเสียงเพดานเก่าทรุด แต่เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคืนนะครับ มันเกิดประมาณสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง และมักจะเกิดตอนเที่ยงคืนนิดๆ พอตอนที่เสียงเกิดขึ้น ผมจะรู้สึกตื่นตัวทันที หัวใจเต้นแรง และผมก็ไม่กล้าหลับตาอีกเลย ผมพยายามจะละทิ้งความกลัวและอ่านหนังสือต่อ เพราะว่าเป็นช่วงสอบหนักมาก แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงมีเสียงมาจากห้อง 804 วันหนึ่งผมตัดสินใจถามเจ้าของหอพักว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และจริงๆเขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรผมเลยนะครับ เจ้าของหอพักก็สารภาพตรงๆว่า ชั้น 8 ถูกปิดจริง มีห้อง 804 ที่มีผู้หญิงเสียชีวิตจริงๆ และบางคืนก็ยังมีเสียงประหลาดดังลงมาถึงชั้น 7 ด้วย ผมก็ได้แต่พยักหน้าทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าห้องมันก็เต็มเกือบหมดแล้ว และผมก็จ่ายตังค์ไปแล้ว แต่ในใจก็ยังไม่เชื่อเต็มร้อยนะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างเป็นคนมีเหตุผล และก็คิดว่าเสียงเหล่านั้นอาจจะเกิดจากโครงสร้างอาคาร หรือว่าท่อประปาก็ได้ และแล้ววันหนึ่งขณะที่ผมกำลังรีบไปที่ชั้น 7 กลับไปที่ห้องของผมเองเพื่อรีบอ่านหนังสือ พอดีผมกดลิฟต์ไปที่ชั้น 7 แต่มันกลับโผล่ไปที่ชั้น 8 ได้ยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งมันควรจะถูกปิดไปแล้ว ผมก็ตกใจหนักมาก เลยรีบกดลิฟต์ให้ลงทันที แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ผมขนหัวลุกจนหัวใจผมแทบจะหยุดเต้นเลยครับ พอลิฟต์เปิดผมเข้าไปและพยายามจะกดชั้น 7 เพื่อลงไปครับแต่ลิฟต์มันกลับบอกว่า overload ก็คือน้ำหนักเกิน ทั้งที่มีผมคนเดียวในลิฟต์และเมื่อกดซ้ำก็ยังขึ้นแบบเดิมเรื่อยๆ ผมก็พยายามทำใจครับคิดว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดทางกลไกของลิฟต์ ทั้งที่เมื่อกี้ผมกดขึ้นมาชั้น 7 มันยังได้เลยแต่ทำไมตอนนี้มันบอกว่าน้ำหนักเกิน แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 8 ครับและมันก็ถูกปิดตายไปแล้ว ตอนนั้นผมตัดสินใจไม่เสี่ยงและจะใช้บันไดหนีไฟแทนแต่บันไดหนีไฟมันก็ต้องผ่านห้อง 804 ซึ่งเป็นห้องที่มีอะไรบางอย่างอยู่ ผมยืนนิ่งไปที่หน้าลิฟต์พยายามคิดครับคิดหาวิธีผมมองเห็นประตูห้อง 804 ถูกแง้มไว้เล็กน้อยแสงไฟสลัวลอดเข้ามาเพียงบางส่วนครับแล้วก็มีหน้าต่างด้วย จังหวะนั้นเนี่ยผมกำลังจะเดินผ่านระเบียงด้านหน้าห้อง จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆครับเสียงซ่าๆแปลกๆเหมือนเสียงวิทยุเก่าๆครับ มันเบามากๆแต่ชัดเจนมันซ่าประหลาดๆแต่มันก็ไม่ใช่วิทยุครับ ผมพยายามเงี่ยหูฟังว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ ผมก็ค้นพบครับมันเป็นเสียงฝีเท้าใครบางคนกำลังเดินลากขามาช้าๆ ผมกั้นใจครับคิดอะไรไม่ออกและก็พยายามเดินไปเรื่อยๆโดยหวังว่าจะไม่ต้องหันไปมองที่ห้อง 804 แต่แล้วอีกไม่เกิน 20 วินาทีครับผมก็ได้ยินเสียงเก้าอี้ไม้ลากช้าๆคลืดคลืดช้าๆมากๆผมได้ยินเสียงลากเก้าอี้จากมุมห้องหนึ่งไปยังกลางห้องแน่นอนและก็ชัดเจนมากๆเหมือนที่ผมเคยได้ยินตอนที่ผมนอนอยู่ชั้น 7 แต่รอบนี้ห้องนั้นมันอยู่ตรงหน้าผม ผมไม่กล้าจะเดินผ่านบันไดหนีไฟแน่ๆและก็ไม่กล้าเดินผ่านห้องนั้นแน่ๆแต่จากนั้นครับระหว่างที่ผมกำลังคิดหาทางออกอยู่ว่าจะทำยังไงกันดี ก็ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากด้านในห้อง เหมือนมีใครอยู่มุมประตูของห้อง ผมสะดุ้งจนแทบจะเป็นลมแต่ทำอะไรไม่ได้ยิ่งอยู่ไปก็ยิ่งเจอแต่เรื่องหลอนๆ ผมต้องฝืนก้าวเดินต่อไป ตอนนั้นผมวางแผนว่าพอใกล้ๆประตูห้อง 804 ผมจะวิ่งทันทีและไม่หันไปมองเด็ดขาด คือถ้าถามว่าทำไมผมไม่วิ่งเลยก็เพราะว่าตรงนั้นมันมืดมากครับแล้วก็มีสิ่งของเนี่ยกีดขวางด้วยเหมือนมันกลายเป็นที่ที่เจ้าของหอเนี่ยเอาอะไรขึ้นมาวางก็ไม่รู้เต็มไปหมดผมกลัวว่าผมจะสะดุดล้ม และทันใดนั้นผมเห็นเงาบางๆอยู่ในมุมห้องแวบหนึ่งผ่านหน้าต่างของห้อง เหมือนผู้หญิงใส่ชุดสีส้มลายดอก ตอนนั้นผมแทบหยุดหายใจเลยครับเหมือนจะเป็นลมให้ได้เลย สิ่งที่เธอกำลังจะทำก็คือเธอกำลังปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ครับ แต่ตอนนั้นผมไม่สามารถถอยหลังได้อีกแล้วเพราะกำลังเดินอยู่กลางทางแล้ว ผมพยายามรวบรวมความกล้าและก็วิ่งอย่างสุดแรงเกิดผ่านประตูห้อง804ไปเลยสุดท้ายแล้วผมก็ลงมาที่ชั้น7ได้สำเร็จครับมือผมเย็นเฉียบเปียกเหงื่อไปหมดผมเกร็งไปทั้งตัวเลยผมรีบกลับเข้าไปที่ห้องพักและก็นั่งนิ่งๆคิดเลื่อยเปื่อยจนฟ้าสาง แต่ใจผมก็คิดแค่ว่าชีวิตกูผ่านเรื่องนี้มาแล้วก็คงไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วผมพยายามปลอบใจตัวเองแต่สุดท้ายผมก็นอนคุมโปงอยู่ดีครับ แต่ผมก็รู้ว่าผมคิดผิดทั้งหมดหลังจากผมคุมโปงนอนอยู่ทั้งคืนตาก็แทบไม่ยอมหลับเลยจนกระทั่งเช้าตรู่ประมาณ ตี 5แสงอ่อนๆจากริมหน้าต่างลอดเข้ามาในห้องผม ผมก็โล่งใจครับว่าหมดคืนอันโหดร้ายเสียทีแต่แล้วเสียงกึกกึกกึกมันดังเบาๆครับดังมาจากหน้าประตูห้องผม ผมสะดุ้งเฮือกเพราะว่ามั่นใจว่าห้องผมก็ล็อกแล้วนะและใครล่ะมันจะมาเคาะตอนนี้มันมีเสียงเหมือนคนพยายามเปิดประตูด้วยครับตอนนั้น เสียงนั้นมันดังเบาๆแล้วก็เคาะประตูเบาๆเป็นจังหวะช้าๆเหมือนตั้งใจฟังว่าผมอยู่ข้างในห้องหรือเปล่า หัวใจผมแทบจะลงไปอยู่ที่ตะตุ่มมือผมเย็นเฉียบขึ้นอีกครั้ง ผมพยายามไม่ขยับตัวแต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบสิ้นสติก็คือ เสียงเคาะนั้นมันหยุดลงแล้วครับแต่ตามมาด้วยเสียงเก้าอี้ลากครืดครืดครืดคราวนี้มันไม่ได้ดังจากบนห้องครับแต่มันดังในห้องของผมเลยทั้งๆที่ผมอยู่คนเดียวอยู่บนเตียงนอนเนี่ย ตอนนั้นผมไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยครับผมเหลือบตามองออกจากทางผ้าห่ม แล้วก็เห็นเงาเดิมครับ เงาของผู้หญิงชุดสีส้มลายดอกกำลังยืนอยู่ข้างตู้เสื้อผ้าในห้องของผมเอง เธอค่อยๆขึ้นไปอยู่บนเก้าอี้ทั้งๆที่ตรงนั้นมันไม่มีเก้าอี้นะครับเหมือนเธอกำลังทำท่าปีนเก้าอี้ เธอเอียงคอช้าๆจนผมได้ยินเสียงดังกรอบ เหมือนกระดูกที่คอของเธอหักครับ ก่อนเธอจะเงยหน้าเอียงคอขึ้นมาสบตาผมตรงๆจากนั้นผมหมดสติทันทีครับ และก็รู้สึกตัวอีกทีตอนสายๆเพื่อนๆมาปลุกครับเพราะเห็นว่าผมไม่ยอมลงไปกินข้าวตอนเช้า คือเพื่อนผมเนี่ยมันก็อยู่ที่หอพักเหมือนกันครับแต่ว่ามันอยู่ชั้นหนึ่ง แต่แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้จบเพียงเท่านั้นหลังจากผ่านไปไม่กี่วัน ผมลองสอบถามเจ้าของหอพักอีกครั้งถึงความผิดปกติของระบบลิฟต์ เขาก็บอกความจริงผมมาครับยิ่งทำให้ผมช็อกยิ่งกว่าเดิมอีก แกบอกกับผมว่าเมื่อ10 ปีก่อนมีโรงพยาบาลแถวบริเวณนี้เคยมีเหตุวัยรุ่นยิงกันและหนีเข้ามาในหอพัก สุดท้ายคู่อริยิงคาลิฟต์เลยครับ และตั้งแต่นั้นมามันทำให้ลิฟต์แจ้งเตือนว่ามีน้ำหนักเกินอยู่ตลอด เพราะมีบางอย่างที่มันมองไม่เห็นครับติดค้างอยู่กับระบบลิฟต์แน่ๆให้ช่างมาแก้ไขก็แล้วแต่ก็ยังเป็นอยู่จนสุดท้ายต้องเอาพระมาสวดก็ดีขึ้นมาพักหนึ่ง ส่วนใหญ่เจ้าของหอพักเล่าให้ฟังว่ามันจะเป็นช่วงวันพระใหญ่เท่านั้นครับถ้าเป็นวันปกติก็จะไม่มีปัญหาอะไร และทุกครั้งที่ผมอยู่ที่ชั้น 7ผมได้ยินเสียงลากเก้าอี้หรือว่าเสียงร้องไห้ผมคิดว่าอาจไม่ใช่แค่เสียงผีผู้หญิงจากห้อง804อย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ยังมีวิญญาณจากเหตุยิงกันสมัยก่อนที่สิงสถิตอยู่รอบๆตัวลิฟต์ แต่ตั้งแต่วันนั้นครับผมพยายามระมัดระวังมากขึ้นเวลากลางคืนพยายามอยู่ในห้องตัวเองไม่ออกไปไหนตั้งใจอ่านหนังสืออย่างเดียวและก็ไม่กดลิฟต์ไปที่ชั้น8อีกเลย ซึ่งจริงๆมันก็กดไม่ได้หรอกครับคือบางทีกดไปที่ชั้น7แต่มันเด้งไปที่ชั้น8เอง ผมก็ต้องคอยระวังครับถ้าเห็นชั้น7แล้วมันไม่จอดเนี่ยผมต้องเตรียมตัวแล้วแหละ แต่บางครั้งครับเวลากลางดึกประมาณสัปดาห์ละครั้งผมยังคงได้ยินเสียงเก้าอี้ลากบนเพดานเสียงร้องไห้และเสียงดังตึ้งตึ้งดังประมาณ 1-2 ครั้งจากชั้น8เหมือนเธอพยายามย้ำครับว่าเธอยังอยู่บนนั้นนะ ผมก็แจ้งกับเจ้าของหอว่าจะไม่ทำอะไรเลยเหรอเขาก็บอกว่าเคยเอาพระมาก็แล้วเอาหมอผีมาก็แล้วติดยันก็แล้วแต่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จากนั้นผมไม่กล้านอนปิดไฟตอนกลางคืนอีกเลยและก็วางแผนที่จะย้ายหอให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็คิดในใจอยู่แล้วว่าทำไมราคามันถูกจังเลย แค่ 3,000 ต่อเดือนแถมมีแอร์อีกต่างหาก และแล้วเรื่องราวก็จบไปครับและนี่ก็คือเรื่องราวของผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเรื่องราวสุดหลอนในค่ำคืนนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เคยเจอเรื่องราวสุดหลอน ของหอพักเหมือนกันนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะเอาเรื่องราวของผมมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับรับรองว่าผมอ่านทุกข้อความแน่นอนสำหรับวันนี้ผมเปาจากช่องหลอนรายวันต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ